ยางเขานิ่มจะได้ ตัวนี้น่าจะเป็นยางรีดน้ำที่ดี ร้อย รุ่นไหนนะ110 70ยางรุ่นอะไรเนี่ย เดี๋ยวพี่จับให้ไทลิส Extreme Max Extreme Max นะ ของ Maxxis นี่ดอกยางเต็มเต็ม อย่าไปยุ่งน้องมัน อย่าไปยุ่งเขา คิวยาวมั้ยวะ ดูสภาพล้อหน้าตอนแรกว่าจะฝืน ขี่รถ700 โลกลับบ้าน มาเจอน้องก็ให้ราคาดีแม็กซิสปี24ก็ให้คู่ใหม่39เอ้ย29ยางใหม่ หน้าคู่หนึ่ง ปีไหน โอเคปี24ตาตา30โอเค เป็นแม็กซิสยางน่าจะรีดน้ำโอเคอยู่โอ้นิ่มอยู่เนื้อนิ่มทุกคน นิ่มมากเลย โอเคเปลี่ยนเลยได้กลับรถมั่นใจหน่อยกลับบ้านวันนี้ เปลี่ยนแม็กซิส100หลังเป็น140พอทุกคน ของเดิมมัน150นะแต่ว่าโอเคเปลี่ยน140ก็พอ เป็นขอบ เป็น140 70 17นะทุกคนนี่140 70 17ยางหน้าก็110 17คู่นี้เขาให้พิเศษเลย ลูกค้าประจำก็ให้2,900แล้วเหรอ ต้องเปลี่ยนผ้าเบรกด้วยทุกคนไหนผ้าเบรกเก่าไปไหน ก่อนยัง ผ้าเบรกเก่า
เนี่ยครับน็อตหัวมันไม่ดีมา
น็อต พับเบรกของพวกคาวาส่วนมากจะชอบ
หัวรูด ไว้ดีนะพี่ไก่ตั้งไกลนะคืนนี้
จัดให้พี่ไม่ต้องห่วง
ผ้าเบรกนี่โอเคใช่ไหม
โอเคครับพี่เกมเนื้อก็เบรกดีเลยครับ
กำลังถ่วงล้ออยู่รอบนี้ลองเปลี่ยนหลังเป็น140ดูนะทุกคนนะ เห็นในกลุ่มในอะไรก็บอก140มันเทโค้งง่ายขึ้นพลิกง่ายขึ้นเพราะเป็นล้อเป็นยางที่ได้ขนาดของล้อพอดีนะ เดิมอะปกติแต่400จะให้150มาจากโรงงานนะ รอบนี้ผมลองเปลี่ยนมันถูกด้วยแหละตอนนี้เน้นราคาถูกไปก่อนเน้นราคาประหยัด140แต่ประหยัดกว่าเกือบพันอ่ะ ก็โอเคเอา140ไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวคืนนี้โดนทางไกลทุกคน เปลี่ยนนะเพื่อความมั่นใจดีกว่า ผมไปเนี่ยไปเชื่อเขาไว้น้ำยากันรั่วเลยเนี่ยไม่ได้ผลเลยเนี่ย ตอนนั้นซื้อใหม่ๆ เขาแนะนำ เอ้ย ล้อหน้ามีสักแผลไหมนี่ รู้สึกล้อหน้าแผลหนึ่งนี่ ไอ้ล้อหน้าไม่โดนเลยเหรอนี่3 ปีมานี้ Angel City ทุกคนดูดิเนี่ย ล้อหน้า เดี๋ยวคืนนี้ต้องกลับทางไกลโอ้บางไม่เหลืออะไรแล้วนี่ บางไม่เหลืออะไรแล้วทุกคนดีนะ น้องเขาให้ราคาดีไม่งั้นไม่ได้เปลี่ยน ไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ นี่บางไม่เหลืออะไรทุกคน โอเค นี่คือยางเก่านะ สภาพเนื้อยางไม่เหลือแล้ว เหลือขอบเพราะเราไม่ใช่สายเทโค้งไง ขอบเหลือเยอะมากเห็นไหม เราไม่ใช่สายเทโค้งอะไร ยางเขานิ่มจะได้ ตัวนี้น่าจะเป็นยางรีดน้ำที่ดี ร้อย รุ่นไหนนะ110 70ยางรุ่นอะไรเนี่ย เดี๋ยวพี่จำให้ไทลิส Extreme Max Extreme Max นะ ของ Maxxis นี่ดอกยางเต็มเต็ม อย่าไปยุ่งน้องมัน อย่าไปยุ่งเขา เปอร์ใช่ น็อตรูดทุกคน น็อตตรงผ้าเบรกน็อตคาลิเปอร์ผ้าเบรกอ่ะ มันรูดต้องตอกโห โอเคเปลี่ยนผ้าเบรกด้วยทุกคน นี่ยางใหม่ทุกคน ล้อหลัง นิ่มมากดูกดนะดูกดนิ่ม ยางนิ่มหนึบ Extreme Max ยางวิกที่30ปี24นี่ โอเคทุกคน ก็ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจมาจะเปลี่ยนยางนะตั้งใจมาจะแค่ มาล้างโซ่ตั้งโซ่ เพื่อที่จะกลับรถทางไกล สุดท้ายแล้ว ช่างก็บอกน้องก็บอกว่า ยางพี่ไม่ไหวหรอก เดินทางไกลคืนนี้ก็กะว่าจะเดินทางไกลกลับใต้ใช่ไหม ก็เลยขอราคาพิเศษเขา ก็ได้ยางแม็กซิส110 70คู่หนึ่งคู่หลังด้วยก็ยางหลังด้วยก็ ยางหลังก็เลยเปลี่ยนไปแค่140 70ของเดิมมา150แต่ว่าวงล้อตัวเนี้ยมันจริงๆแล้วมันเป็นวงล้อของ140อยู่แล้วแหละปกติที่รถเดิมใส่มามันคือ150มัน oversize มาไซส์หนึ่ง ก็โอเค ก็เลยเปลี่ยนยางไปด้วยเลยคุณเพื่อความมั่นใจในการขับขี่เดินทางไกลครั้งแรกนะ ก็ 2,900 คู่นี้ 2,900 เป็นแม็กซิส ยางใหม่ปี24วิกที่30ปี24ก็ 2,900 ถ้วนๆเลยพร้อมถ่วง ก็เลยเพื่อความมั่นใจเปลี่ยนไปเลยดีกว่า โอเคงั้น